สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหมือนนะครับชวน รู้ทันข่าวสารนะกับการเตือนภัยทุกรูปแบบนะครับ วันนี้เนี่ยชวนเพื่อนๆครับมาฟัง วิธีการดำเนินการขั้นตอนคดีอาญาแบบง่ายๆนะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะที่เราจะเห็นเห็นกันตามข่าวเนี่ยนะว่า ก็จะมีการกระทำความผิดเสียก่อนเช่นผู้ก่อเหตุเนี่ยไปก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ นะที่ใดที่หนึ่ง นะครับหลังจากนั้นแล้วผู้เสียหายเนี่ยก็ต้องเข้าไปแจ้งความกับทางตำรวจนะฮะ นะ แล้วระบุว่าต้องการที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย นะครับหลังจากที่ว่าไปแจ้งความแล้วนะครับตำรวจเขาก็จะไปจับผู้ก่อเหตุ พอจับมาได้ครับก็จะมีการรวบรวมหลักฐานอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะส่งต่อให้กับอัยการ ก็อยู่ที่การจะมีการส่งฟ้องหรือว่าไม่ส่งฟ้องหากว่าส่งฟ้องนะฮะหลักฐานรัดกุมแล้ว ก็ จะไปส่งที่ศาลต่อ หากศาลท่านพิจารณาคดีนะครับแล้วก็มีการพิพากษานะครับนู่นฮะ ก็เข้าสู่เรือนจำ นะครับหลังจากที่เรือนจำแล้ว นะผู้ก่อเหตุคุณก็ต้อง ถูกดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไปชดใช้ความผิดที่ที่เกิดขึ้นตามเวลา ตามปีที่ กำหนดเอาไว้หรืออาจจะถูกลดหย่อนผ่อนโทษก็เป็นได้ นะครับ พอเสร็จสิ้น ก็ ออกมาจากเรือนจำ มาใช้ชีวิต จะเป็นปกติหรืออาจจะไม่ปกติก็ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาพยายามที่จะผลักดันให้คนที่เข้าไป นะอยู่ในเรือนจำเนี่ยกลับออกมาก็ให้ใช้ชีวิต ได้เป็นปกติ นะ ได้ฝึกอาชีพมีการมีงานทำ นะกลับตัวกลับใจ นะนี่คือขั้นตอนฮะเรื่องของคดีทางอาญานะครับมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆวันนี้ครับ